พุทธคุณในพระเครื่องมีจริงไหม ได้เห็นไปแล้วในช่วงถ่ายทอดสดเมื่อสักครู่นี้ทีนี้ผมมีคำถามถามได้ไหมพระอาจารย์ ทุกวันนี้ คนเชื่อว่าโอ้ห้อยพระรุ่นนี้ ถูกยิงไม่ตายหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันแต่เราก็เห็นจ่าๆองค์หนึ่ง20 ล้าน30 ล้านชนะตลาดตะลงประกวดพระ ปุ้งเดียวตาย มันตกลงมันเป็นยังไงพระอาจารย์
คืออย่างที่บอกอะถ้ารอดเนี่ย อันนี้ต้องขอยืมคำอาจารย์เบียร์มานะ ก็คือจังหวะโบ๊ะบะถ้ารอดนะ มันเป็นจังหวะโบ๊ะบะเหมือนที่อาจารย์ พูดตัวเลขออกมาแล้วมีคนหลายๆคนด้วยซ้ำนะไม่ใช่บางคนนะหลายๆคนดันไปถูกหวย แล้วไม่ใช่งวดเดียวนะหลายงวด
อ๋อหมายความว่า ถ้าห้อยแล้วโดนยิงไม่ตายถือว่าฟลุก
สมมุตินะถ้าแคล้วคลาดปลอดภัยสำเร็จนู่นนี่นั่นเนี่ย
อ๋อ
ก็พูดง่ายๆเลยยืมศัพท์ยืมคำอาจารย์เบียร์มาใช้เนี่ยมันคือจังหวะโบ๊ะบะ
ฟลุกอ่ะ
ฟลุกนะไม่ต้องคิดอะไรมาก
ฮะ
ทีนี้ประเด็นที่ว่าพุทธคุณมีหรือไม่มี อยากจะบอกอย่างตรงนี้ว่าแล้วแต่จะเชื่อก็แล้วกัน แต่สิ่งที่จะมาขอร้องวันนี้ก็คือว่า ไม่ว่าคนที่จะเชื่อวัตถุมงคลหมายถึงเชื่อพุทธคุณ เชื่อวัตถุมงคลนับถือวัตถุมงคลหรือไม่เชื่อไม่ใช้ไม่นับถือก็ตามเนี่ย ขอร้องขอบิณฑบาตอย่างหนึ่ง ก็คืออย่าทะเลาะกัน อย่าโจมตีกันได้ไหมคนที่ปฏิบัติเนี่ยที่ไม่ยึดติดวัตถุมงคลไม่ยึดติดอะไรเลยเนี่ยก็ปฏิบัติต่อไปอนุโมทนาสาธุการด้วย แต่คนเขาจะใช้เขาจะยึดติดเขาจะเป็นขวัญกำลังใจอะไรก็อย่างที่อาจารย์เบียร์เคยพูดไว้อะถูกต้องแต่บางทีอะบางคนเนี่ยฟังไม่ได้สับ แต่จับเอาไปตำหนิไปวิพากษ์วิจารณ์ไปโจมตีกัน อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ก็คือว่าอย่างที่บอกอะ ถ้าเขาจะใช้ก็ให้เขาใช้ไปอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช้ก็อย่าได้ตำหนิเขาเลย แล้วก็ส่วนที่ว่าที่ถามเมื่อกี้จะ10 ล้าน20ล้านเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อกี้ตอนแรกก็คือโอ้มันเป็นจังหวะโบ๊ะบะ
ฮะ อาจารย์แต่มันต่อเนื่องจริงๆนะขออภัยคือ พิมพ์นี้สวยเนื้อนี้ดีพุทธคุณเด่นหนังเหนียวแคล้วกระพาดอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปาเข้าไป40 ล้านปั่นเข้าไปอย่างนี้อาจารย์ก็โอ้โหมันไม่เชื่อว่าจะมีก็ต้องเชื่อก็มันราคามันขนาดนั้นน่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าประสบการณ์ อย่างพระสมเด็จวัดระฆังหรือว่าพระที่อยู่ในชุดเบญจภาคีพระกู่เก่าทั้งหลายเนี่ย ต้องมีประสบการณ์ ราคาถึงจะขึ้นแต่สมัยนี้คนละเรื่องนะ สมัยนี้ก็อาจจะใช้คำว่าปั่นกระแสปั่นราคาอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ไม่ได้ปรามาสถึงครูบาอาจารย์นะไม่เกี่ยวกับนายทุนล้วนๆเลยเนี่ยนะ ไม่เกี่ยว
องค์พระไม่ยุ่งแต่กระแสอาจารย์บอกไม่ควร
ถ้าเป็นพระที่ขลังจริงๆศักดิ์สิทธิ์จริงตามที่เขาเชื่อกันเนี่ยมันก็อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นจังหวะโบ๊ะบะพอจังหวะโบ๊ะบะเกิดขึ้นอาจารย์เบียร์ได้รับคือต่อให้เทศสอนบรรยายทำดีแค่ไหนแต่คนกลับกลายเป็นว่าจับจ้องเรื่องตัวเลข นึกภาพออกไหม
ฟังแล้วต้องตีความเองนะคุณผู้ชมฟังแล้วตีความดีๆนะ
เช่น อะไรเนี่ยทีเนี้ย สมมุติว่าพระเครื่อง มีประสบการณ์นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่รอดตายหรือสมหวังสำเร็จสมปรารถนาเนี่ยก็อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นจังหวะโบ๊ะบะมันเป็นไปได้
แล้วพอเป็นพิมพ์นิยมเนื้อดี
แล้วไม่เป็นครั้งเดียวนะจังหวะโบ๊ะบะแม่งเป็นซ้ำๆโอ้โหขอโทษพูดหยาบ
<laughs> เบญจภาคีด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หลุด ขออภัย ใช่
แต่ขออย่าให้ได้ดูถูกกันอย่าทะเลาะกันถูกต้องไหมพระอาจารย์
ถูกต้อง รักกันสามัคคีกันคนไทยเหมือนกันอย่าให้อภัยกันเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องให้อภัยกัน
อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะ
เชื่อคนละแบบอย่าด่ากัน
ใช่
อาจารย์เบียร์เชื่อคนละแบบอย่าด่ากันคุณน่ะชอบพูดอ่ะบอกว่ามึงจะไปนับถือนู่นนี่เราคุยได้ท่านพูดไม่ได้ว่าไงคุณน่ะ
เนี่ยปัญหามันเกิดตรงนี้แหละอย่างที่พระอาจารย์ท่านฝากเนี่ยอาจารย์เห็นด้วยกับพระอาจารย์ท่านคืออย่าไปด่ากันคือสิ่งที่อาจารย์ตอบคำถามในไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์ตอบคำถามด่าจริง
คุณน่ะด่า
ตัวด่าเลยอาจารย์เนี่ยด่ามากด่าฉ่ำมากแต่เวลาอาจารย์ด่าอาจารย์ด่าต่อเหตุปัจจัยตรงหน้าอาจารย์ไม่ได้หมาเหมารวมทั้งหมดดังนั้นคำว่าพระเครื่องของอาจารย์คือสำหรับเขาจะอาจารย์ด่าเฉพาะเรื่องอะไรอาจารย์ไม่ได้ด่าตัววัตถุมงคลนะอาจารย์ไม่ได้ด่าตัวรูปลักษณ์ของพระนะจะไปปรามาสพระพุทธเจ้าได้ยังไงอาจารย์ด่าต่อความเลวความชั่วที่คนกำลังโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างหากเช่นพระวัตถุมงคลอย่างนี้สามารถทำให้รวยป้องกันภัยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารุ่นเจ้าสวยรวยล้นฟ้ารวยล้านนี่ต่างหากที่อาจารย์ด่าเพราะมันกำลังเข้าสู่หลักของการดลบันดาลอันนี้อาจารย์กำลังตำหนิต่อสิ่งเหล่านี้อาจารย์ไม่ได้ด่าต่อพระแม่ครูบาอาจารย์มีคนอีกเนี่ยอาจารย์เคยพูดจริงมีคนมาถามอาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ยไปด่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเรื่องพระหน้าตักสี่ศอกแล้วสามารถปิดอบายภูมิได้ในยุคนั้นเนี่ยอาจารย์ไม่ด่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำอาจารย์ด่าคนที่มาแอบอ้างท่านเอาไปสร้างหน้าตักสี่ศอกแล้วโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อเรียรายเงินเข้าสำนักของตนเองไม่ใช่พระทำไว้นะฆราวาสทำแล้วทำเพื่อหวังลาภสักการะแก่ตนเองอาจารย์ได้บอกว่าคนทำแบบนี้สันดานเลวสันดานชั่วมากที่เอาหลวงพ่อไปหากินแล้วบอกว่าหน้าตักสี่ศอกสามารถเปลี่ยนอบายภูมิได้หลวงพ่อสอนตอนไหนคนก็ไปตีความว่าอาจารย์เนี่ยไปด่าบริพาทหลวงพ่อฤาษีลิงดำอาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์ด่าทุกอย่างเนี่ยที่ด่าชาวทุกวันเนี่ยด่าต่อสันดานความเลวความชั่วของสิ่งที่เป็นอกุศลหรือกิเลสตัณหาไม่ได้ด่าจี้ไปที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกนี่ต่างหากที่อาจารย์ด่าเพราะนั้นให้เราเข้าใจตามบริบทว่าอาจารย์ด่าต่อมิจฉาทิฏฐิคือสิ่งที่มีความเห็นผิดไม่ได้ด่าต่อบุคคลที่มีความเห็นผิดเขามีความเห็นผิด
สาธุ
เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงเขาได้แต่เราสามารถสอนตามหลักสัจจะความจริงได้อันนี้ต่างหากที่สื่อสาร